สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาปรับเปลี่ยนสบู่ก้อน ให้มาเป็นสบู่เหลวที่มีฟองนุ่มๆ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมาแนะนำการทำสบู่ ปรับเปลี่ยนจากสบู่ก้อนตามร้านค้า หรือสบู่กวนเย็นที่เป็นก้อน เราทำแล้วรู้สึกว่าเรา แพ้หรือเราซื้อมาจากห้างร้านต่างๆ แล้วเราแพ้เราเอามาปรับเปลี่ยนสูตรทำเป็นสบู่เหลวก็ได้นะคะ โดยการเอาสบู่ก้อนนะคะมาขูดใช้แบบที่ขูด ที่ปอกผลไม้อะค่ะขูดแล้วก็ เอาใส่ในหม้อตุ๋นอันนี้หม้อตุ๋นนะคะ เนี่ยค่ะนี่ตุ๋นสบู่อยู่ ตุ๋นไว้สักประมาณสัก 50 นาที1 ชั่วโมงอะค่ะให้มันละลาย วันนี้ก็จะเป็นสูตร ที่เอามาปรับเปลี่ยนใส่ผงธนาคาหัวหาด ว่านนางคำ แล้วก็ ใส่กรดซิตริกเพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างลงไป เพื่อให้เราไม่แพ้ แล้วก็มีกลิ่นใส่กลิ่นส้มหน่อยนึง นะคะ สำหรับใครไม่มีกรดซิตริกก็อาจจะใช้สมุนไพรที่เป็นเซรามายลงไปก็ได้ค่ะ เพื่อให้ผิวเราไม่แพ้ แล้วก็วัดค่า pH อีกครั้งหนึ่ง ค่า pH ที่เหมาะสมกับผิวนะคะ ก็จะอยู่ ประมาณไม่เกิน 8 ค่ะ เราจำเป็นจะต้องใช้กระดาษลิตมัสเพื่อที่จะวัดค่า pH ของสบู่นะคะ
เมื่อเราตุ๋นไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เนื้อสบู่มันละลายไปกับน้ำ แล้วเราก็ใช้ hand blender เนี่ยค่ะ ปั่นให้มันเป็นเนื้อเนียน ที่เป็นละเอียดดี เมื่อ ละเอียดดีแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ พักให้เย็นค่อยบรรจุลงในขวดปั๊มเพื่อใช้ไว้อาบน้ำค่ะ
ก็แนะนำให้ใช้ฟองน้ำนะคะ แล้วก็ ใส่สบู่ไปแล้วก็ขัดขัดฟองยิ่งจะออกเยอะดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ